สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ที่รามอินทรานะฮะเพจตะกร้อไทยสายเถื่อนป่าว่าเด็กไมนะครับ ตอนนี้เป็นเหลี่ยม 2-2 นะครับระหว่างค่าย รามอินทรานะฮะเจ้าบ้านฝั่งทีมเยือนนี่เป็นพุทธบูชานะครับเจ้าบ้านเป็นจ่าแอ็กนะครับ กับน้องป๊อกนะครับ ฝั่ง รามอินทราไอ้ฝั่ง พุทธบูชานี่เป็นกระติ๊บน้อยกับน้องตีนะครับ เหลี่ยมแปรข้ามหัวนี่แลกข้ามหัวระหว่างน้องตีกับน้องป๊อก รามอินทรานะครับ คู่นี้ชิงกันที่ 10,000 บาทนะครับ ดูว่าสูสีนะครับคู่นี้ครับโอ้ย ขออภัยครับ เพื่อนเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ รอสักครู่นะครับชิงหัวก้อยอยู่นะครับ หัวก้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เกมนี้เป็นเหลี่ยมข้ามหัวนะ13 แต้มไม่ดิวนะครับ เสิร์ฟได้ทุกคนนะครับตัวยกล้นแปรลูกสองนะครับเสิร์ฟได้ทุกคนนะครับเหลี่ยมนี้นะครับแต่ข้ามหัวนี่ต้องเป็นตีกับน้องป๊อกนะครับ แต้ม 0-0 ครับเริ่มแล้วครับ โอ้กระติ๊บเสิร์ฟหลังครับ โอ้โหจ่าแฮกยก ล้นนิดนึงครับแต่น้องป๊อกตี หลอกครับกระติ๊บเกี่ยวไม่ได้ครับลูกนี้ครับ เป็นรามอินทราเสิร์ฟครับ 0-0 ครับ จ่าแฮกเสิร์ฟแทงเอากระติบเปิดง่ายๆครับ โอ้โหน้องตีก็ขย่มได้ครับ โอ้แต่ก็คู่นี้น่าชมนะครับ ต้องบอกว่าตัวพลิกเกมต้องอยู่ที่ ฝั่งตัวยกนะครับพื้นเทพทั้งนั้นนะทั้งกระติบน้อยกับจ่าแอ๊กนะครับ ตอนนี้แต้ม 0-0 ครับ กระติบเสิร์ฟแทงเบาๆมาโอ้ยกง่ายครับ โอ้โห น้องปอกนี่ตียัดตัวตีเลยครับ 0-0 ครับ กระติบน้อยยกตีขย่มง่ายๆครับโอ้โหสูสีนะครับแต่ก็ทันกันครับตัวยกนี่ ชั้นครูเลยนะครับบอกให้เลยครับตัวยกแต่ละคนนะครับ 0-0 ครับ กระติบน้อยเสิร์ฟแทงเส้นครับ ต้องตีแก้แล้วครับ ตีเปิดเล่นเองครับเป็นแต้มเลยครับลูกนี้โอ้โห ตอนนี้แต้มอยู่ที่ 1-0 ครับ เป็นเสมอเสิร์ฟนะครับ 1-0 ครับกระติบน้อยเสิร์ฟตัดหมุนนิดนึงครับยังได้ครับ ตีเกี่ยวไม่ได้ครับกระติบ 0-1 ครับ จ่าแฮกเสิร์ฟแทงโอ้โหตียังเปิดได้ครับ ตีนี้ตียาวครับตีก็มาด้วยความมั่นใจนะครับ 1-0 ครับ อู่กระติบเสิร์ฟแทงจ่ายเปิดไหลไป โอ้โหน้องป๊อกยังตีได้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะกดไลค์กดแชร์ให้แต่ก็ เพจแต่ก็ไทยสายเถื่อนว่านะฝากเพจใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ 0-1 ครับตีเปิดหัวกระติบยังโอ้ยกช็อตครับโอ้โหยัง จ่ายยักไหลไปเป็นแต้มเลยครับโอ้โห ตอนนี้แต้มเท่านะครับ โอ้โหเริ่มมีลมนะครับ ที่สนามนะครับ ตอนนี้แต้มเท่านะครับ 1-1 ครับแอกเสิร์ฟแทงตีเปิดหัวกระติบไหลมานี่โอ้โห ความมั่นใจก็ใช้ได้ครับตอนนี้วันนี้ตีมาใช้ได้ครับตียังไม่เสียนะครับ เป็นพุทธบูชาเสิร์ฟครับ กระติบเสิร์ฟแทงโอ้ยังเปิดไหลไปได้ครับโอ้โหเทคตัวสูงดีจริงๆครับน้องป๊อกครับ ป๊อกพุทธบูชาเอ้ยขออภัยอะ ป๊อกรามินทาโอ้มันคล้ายๆกันนะพุทธบูชารามินทานี่ ออกเสียงผิดเพี้ยนได้เลยครับ1-1ครับ จ่าแอ็กเสิร์ฟโอ้ยติ๊บยังได้ครับยังป้อนมาให้ได้เอาติดเกี่ยวแล้วครับไหลไปทีนี้ป๊อกตียาวเป็นแต้มเลยโอ้ย เป็นแต้มขึ้นไปเป็น2-1ครับโอ้โห ติดเกี่ยวเลยครับลูกนี้ตีถือว่าตีแก้ดีแล้วนะครับ2-1ครับแสงแล้วครับ อุ้ยตียังเปิดซ้ายนะครับไหลมาครับกระติบตียังติดเกี่ยวทีนี้น้องป๊อกต้องตีแก้ครับกระติบเปิดหัวไหลมาอีกทีนึงครับ น้องตีตีเอ้า น้องตีเล่นเองนะครับน้องตีหยอดโอ้ยตีติดเกี่ยว2ทีแล้วจะไม่ตีแรงครับหยอดไม่ข้ามครับโอ้เป็นแต้มฝั่งรามินทาครับ ขึ้นไปเป็น3-1เลยครับโอ้โหจากตะกร้อตอนนี้ราคามาอยู่ที่เจ้าบ้านแล้วนะครับ ตอนปล่อยออกนี่คือ ฝั่งพุทธบูชาเป็นต่อนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนฝั่งแล้วครับโอ้ยจ่ายักษ์เสิร์ฟแทงเส้นครับโอ้ยแทงเน็ตครับ ฝากเพจตะกร้อไทยสายเถื่อนบ่าววาดด้วยนะครับโอ้ท่านผู้ชมล่อยหลอมาครับ โอ้โห น้องป๊อกรามินทานี่ผมว่าตีใช้ได้เลยครับกับเทคไปทั้งตัวเลยครับ เป็นจ่าแอ็กเสิร์ฟครับ3-1ครับ จ่าแอ็กเสิร์ฟเบาๆกระติบยังเปิดได้ไหลมาครับ โอ้โหล้นเลยครับเอาจ่าแอ็กต้องแก้ครับโอ้เปิดลูกแรกเสียครับกระติบน้อยเปิดยก น้องตีตีโอ้ยังอยู่ครับโอ้ยน้องปอกต้องแก้ไปเอาใหม่ครับ ไหลมาใหม่ ตีตีเอายังอยู่ครับไหลมาเอาจ่าแฮกก็โอ้โหจ่าแฮกยกไม่ดีแต่น้องป๊อกตีดีครับลูกนี้ โอ้เป็นแต้มหนีอีกเป็นแต้ม4-1เลยครับ โอ้โห น้องป๊อกนี่เกี่ยวลูกตีน้องตี หลายลูกแล้วนะครับโอ้ตีเข้าตรงเข่านี่น้องป๊อก ดีดขึ้นได้ครับ
ก็ไปไกลแล้วพี่เอ้ย
4-1แล้วครับ
มันตีไม่ผ่านแท้หรอก
ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ
เฮ้ยเซียนอยู่ฝั่งนี้นะ
จ่าแอ็กเสิร์ฟเปิดหัว ไหลมานี่ตีโอ้ยจ่าแอ็กเกี่ยวไม่ขึ้นครับลูกนี้ครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับเป็นพุทธบูชาเสิร์ฟครับ กระติบน้อยเสิร์ฟนะครับ กระติบน้อยเสิร์ฟเลยหลังจากแฮกเปิดหัวยกไหลไปนี่น้องป๊อกตีโอ้โห ตีเช็ดเน็ตลงเลยนะครับโอ้โห ตีเข้าตามากเลยครับ เป็นเจ้าบ้านได้เสิร์ฟนะครับ4-1ครับ โอ้โห น้องตียังตีดีครับ ตอนนี้ราคาไป4ไป5เลยนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับเป็น พุทธบูชาเสิร์ฟครับ กระติบน้อยเสิร์ฟแทงแจกเปิดซ้ายไหลไป โอ้โหลูกเทคตัวนี่ น้องป๊อกทำได้ดีมากครับ โอ้โห ดูแล้วเล่นไปเล่นมาลูกตีนี่ขี่น้องตีเห็นได้ชัดเลยครับ4-1ครับ เสิร์ฟแทงแต่เปิดเข่าครับ น้องตีตีโอ้โหน้องตีตีได้แค่สะบัดมาครับ จ่าแฮกเกี่ยวไม่ทันครับลูกนี้น่าเกี่ยวมากครับ เป็นกระติบเสิร์ฟครับ1-4ครับ กระติบเสิร์ฟเบาๆจ่าแฮกเปิด ทีนี้ยกง่ายมากเลยครับอ้าวติดเกี่ยวครับ โอ้โหตีน้อยเอาไม่ขึ้นครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับเป็นเจ้าบ้านได้เสิร์ฟครับ อันนี้แต้มอยู่ที่4-1ครับ จ่าแฮกเสิร์ฟตัดโอ้กระติบเปิดสบายไหลมาน้องตีโอ้โหลูกไม่ โอ้โห เป็นแต้มของเจ้าบ้านเลยครับ ขึ้นไปเป็น5-1ครับโอ้โหกระติบน้อยยกล้นครับลูกเมื่อกี้ครับทำให้น้องตีตีไม่โดนครับ กลายเป็นลูกฟาวของน้องตีด้วยครับ หนีไปเป็น5-1เลยครับ13 แต้มไม่ดีนะครับคู่นี้ครับ จ่าแฮกเสิร์ฟเบาๆติบเปิดยกซ้ายตียาวโอ้โหยังตีแก้ได้ครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ เป็นพุทธบูชาเสิร์ฟครับ1-5กระติบน้อยเสิร์ฟแทงกลางแจกเปิดซ้ายไหลไป โอ้โห ตีลำตัวยัดลำตัวน้องตีน้อยครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมนะกดไลค์กดแชร์ให้ครับ ฝากเพจตะกร้อไทยสายเถื่อนด้วยนะครับ เอาตีเปิด โอ้โหตีต้องตีสะบัดเข้าหน้าขวาครับถึงจะลงนะครับโอ้เพราะว่าจ่าแฮกเทไปหน้าซ้ายนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ เป็นกระติบน้อยเสิร์ฟครับ1-5ครับกระติบโอ้โหเปิดหัวดีครับ ตีเอาติดเกี่ยวแล้วครับกระติบไหลมาโอ้ยหล่นนะเสียดายมากเลยครับเอาใหม่ครับตีอย่างนี้กระติบยังเกี่ยวครับกระติบแก้ตัวอีกทีนึงครับน้องตีตีเบาๆเป็นแต้มเลยครับโอ้โห น้องตีตีหยอดครับ ตอนนี้แต้มมาห่างๆนะอยู่ที่2-5ครับ ตอนนี้มี 7-2นะครับลองครับ กระติบเสิร์ฟครับ จะแฮกไหลไกลนิดนึงโอ้โหน้องตีมุดได้ดีมากเลยครับ เปลี่ยนเสิร์ฟเป็นเจ้าบ้านเสิร์ฟครับ โอ้พลังกองเชียร์เจ้าบ้านนี่ ดีดมากเลยครับ เป็นเจ้าบ้านเสิร์ฟครับ จ่ายเสิร์ฟแทงตีเปิดหัวโอ้ยังได้ครับ โอ้โหต้องตีอย่างนี้ครับน้องตีถึงจะลงครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับเป็นพุทธบูชาเสิร์ฟครับตอนนี้แต้มอยู่ที่2-5ครับ ติ๊บน้อยเสิร์ฟโอ้โหติ๊บน้อยเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
ไม่เคยชอบเลยพูดจากใจเลย แบบ ยังไงไม่รู้มาทีไรไอ้อ้วนอย่างเงี้ย เอาเงินไปทิ้งลงน้ำเฉยๆ แต่ละแมตช์
5-2ครับอุ้ยเสิร์ฟ โอ้เสิร์ฟหยอดลูกนี้ออกครับจ่าแอ๊ก ตอนนี้ ยังตื้อๆกันอยู่นะครับ2-5ครับ กระติบน้อยเสิร์ฟแทงกลางเปิดซ้ายไหลไปครับจ่าแอ๊ก น้องตีแก้วกระติบไหลมาน้องตีก็ตีแก้มาครับบอกเอาใหม่ครับไหลไปอีกทีนึงขย่มนี่โอ้โห กระติบน้อย เกี่ยวไม่ได้ลูกนี้ลูกมันยัดตัวครับ โอ้ตอนนี้แต้มยังล็อกกันอยู่นะครับ โอ้แต้มตอนนี้อยู่ที่5-2นะครับ ชิงกันที่ หมื่นนะครับคู่นี้แต่ว่าตะกร้อนี้มันนะครับ เป็นเจ้าบ้านเสิร์ฟครับ5-2ครับ จ่าแฮกเสิร์ฟตัดไปที่เปิดขวาไหลมาหนองตีขย่มโอ้โห ยังล็อกได้ครับ เป็นพุทธบูชาเสิร์ฟครับ2-5กระติบเสิร์ฟตัดเบาๆไม่ข้ามครับโอ้เป็นลูกที่2ติดต่อกันนะระหว่าง ที่กระติบเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ เสิร์ฟโรยครับตีเปิดหัวไหลมาครับ ตีติดเกี่ยวไม่อยู่ครับโอ้โหจ่าแฮกเกี่ยวแล้วมันลูกมันดิ้นครับ เป็นพุทธบูชาเสิร์ฟครับ2-5ครับ กระติบน้อยเสิร์ฟโรยหลังครับ น้องป๊อกเปิดหัวเอาจ่าแฮก ยกโอ้โห โอ้ยังยกเข้าอยู่ครับ เปลี่ยนเสิร์ฟเป็นเจ้าบ้านเสิร์ฟนะครับ เสียงไม่แรงไม่ชัดก็ขออภัยนะครับเสียงรู้สึกแหบแห้งไปนิดนึงครับแอดมินครับ กระติบไหลมาตีโอ้โหอย่างนี้ ก็เกี่ยวไม่ได้แล้วครับเพราะว่าลูกมันจมครับ ตอนนี้แต้มยังล็อกกันอยู่นะครับอยู่ที่2-5ครับ กระติบเสิร์ฟแทงเส้นครับจ่ายแฮกเปิดขวาไหลไปครับ น้องป๊อกยังตีติดเกี่ยวครับน้องตีต้องเล่นเองครับน้องตีขย่มเป็นแต้มเลยครับโอ้โหน้องตีไปล้วงมาจากข้างสนามครับโอ้โห ทำได้ครับลูกนี้ครับขึ้นมาเป็น3-5ครับ ไล่มาใกล้ๆนิดนึงแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่3-5ครับ ติ๊บน้อยเสิร์ฟครับ กระติบเสิร์ฟโอ้กระแทกซ้ายเปิดได้ครับ ยกล้นแล้วครับเป็น แต้มโอ้ยังติดเกี่ยวครับโอ้โห น้องโอ่งตีตอนนี้ไม่เหลือครับน้องป๊อกครับ โอ้โห ตีเอาแต้มไม่ได้ครับลูกเมื่อกี้ครับตีแรงนะครับแต่ลูกมัน ไม่หนีตัวจ่ายครับเปิดซ้ายได้ครับ โอ้แต่ก็คู่นี้มันนะครับ มันขนาดภาคยังภาคไม่ทันแล้วก็เสียงก็แหบแห้งแล้วนะครับภาคไม่ทันภาคตกอะไรก็ขออภัยนะครับ จ่าแฮกเสิร์ฟครับ โรยหลังไปน้องตีเปิดหัวกระติบไหลยัง โอ้โหต้องตีสะบัดนะครับโอ้โหตีลูกนี้ตีสะบัดนี่ จ่าแฮกไม่พร้อมที่จะเกี่ยวครับอย่างนี้ครับ 3-5ครับ กระติบเสิร์ฟตัดน้องป๊อกเปิด จ่าแฮกอู้ไหลขี่เน็ตเลยครับเอาติดเกี่ยวส้นครับไหลมาน้องโอ้โห ตีสะบัดหน่อยเดียวครับโอ้ลงหน้าจ่าแอ็กเลยครับ เป็นแต้มตอนนี้ขึ้นมาเป็น4-5แล้วโอ้โหตอนนี้ฝั่งพุทธบูชามีเสียงแล้วครับ โดสตึกนี่ 5-4 ครับ ตอนนี้พุทธบูชาได้ใจนะไล่มาเป็น4-5แล้วครับ กระติบเสิร์ฟโรยหลังแล้วครับจ่ายเปิดหัวไหลไป น้องป๊อกตีจมครับลูกนี้โอ้โห เปลี่ยนเสิร์ฟครับ ต่อไปนะครับเริ่มง่วงแล้วครับ5-4ครับจ่าแฮกเสิร์ฟ ตีเปิดหัว ตีวันนี้ตีเน็ตเน็ตเลยครับลูกนี้ครับ
สู้ไม่ได้เลยเราเนี่ย ไม่ใช่ตะกร้อ5-1ไม่มีสิทธิ์สู้แล้วเนี่ย มันมายังไงเนี่ย4-5เนี่ย
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็นฝั่งพุทธบูชาได้เสิร์ฟนะครับ4-5ครับ กระติบเสิร์ฟเบาๆครับน้องยังโอ้ไหลได้ครับเอาติดเกี่ยวน้องตีครับไหลมาครับกระติบโอ้โห น้องตีทำลูกให้มันยากครับ โอ้โหหยอดง่ายๆไม่หยอดครับหยอดแบบ ใช้เทคนิคกระโดดย่องย่อง <laughs> ไอ้ลูกมันไม่ข้ามโอ้เสียดายครับลูกนี้ครับ เป็นเจ้าบ้านเสิร์ฟนะครับ5-4ครับ จ่าแฮกเสิร์ฟแทงเปิดหัวครับน้องตี โอ้โหน้องตีคิดเยอะครับตีออกไปเลยครับโอ้โห เห็นมีลูกเห็นแล้วครับลูกตีเบิร์ดครับ เป็นเห็นประจำนะครับลูกน้องตีตีลูกนี้ครับ ออกฤทธิ์แล้วครับลูกตีเบิร์ดนะครับลูกนี้ครับโอ้โหแต้มหนีไปเป็น6-4ครับ เดี๋ยววัดเสิร์ฟต่อครับ6-4ครับ จ่ายแฮกเสิร์ฟเบาๆตีเปิดเอายังได้ครับโอ้ ตีดีโอ้โหกระติบน้อยยัง วิ่งยังยกได้ครับลูกนี้โอ้โห ใช้เซนส์ล้วนนะฮะในการยกเมื่อกี้ครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับเป็น4-6ครับ กระติบเสิร์ฟแทงซ้ายจ่าแฮกเปิดไหลไปน้องป๊อกตีไปโอ้โห ตีเช็ดเน็ตลงเลยครับโอ้โหนึกว่าตะกร้อจะไม่ข้ามครับ เป็นเจ้าบ้านเสิร์ฟครับ6-4ครับ เสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามครับกะเสิร์ฟกินเส้นน้องตีครับ เป็นพุทธบูชาเสิร์ฟครับ4-6ครับ กระติบเสิร์ฟแทงเส้นครับน้องป๊อกเปิดหัว จ่ายแฮกยกง่ายๆครับติดเกี่ยวน้องตีครับ น้องตีขย่มยาวนะครับโอ้โห เป็นแต้มขึ้นมาเป็น5-6ครับโอ้น้องตีเกี่ยวครับลูกนี้ครับ โอ้ตอนนี้แต้มสูสีมากเลยครับ โอ้ตอนนี้ฝั่งพุทธบูชาราคาท่วมนะครับ5-6ครับอุ้ยเสิร์ฟเบาๆครับกระติบเอาน้องป๊อกยังเปิดได้ครับ ตีขยมโอ้โห กระติบเกี่ยวไม่ได้ครับ
แต่ เสิร์ฟข้ามหัวให้ตีหน่อยเสิร์ฟข้ามหัวก็พอแล้วพี่ไม่ต้องเสิร์ฟแล้วรอเกี่ยวนะ ให้เขายกเลขสี่
แอดมินเจอคู่นี้ก็คงพอแล้วนักแต่ก็ไม่มีใครวอร์มน่าจะหมดคู่แล้วนะครับ
ให้เขายกเลขสี่เขา
เจ้าบ้านเสิร์ฟครับเป็นจ่ายแอคเสิร์ฟ6-5ครับ จ่าแฮกเสิร์ฟโรยหลังน้องตีเปิดหัว กระติบไหลมาน้องตีต้องตีสะบัดเท่านั้นนะถึงจะไม่ได้เกี่ยวครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ เป็นฝั่งพุทธบูชาที่เสิร์ฟนะครับ ตอนนี้5-6ครับกระติบน้อยเสิร์ฟตัดขวาจ่ายแฮกเปิดไหลไป หล่นครับกระติบยก ตีน้อยตีโอ้โหต้องตียัดเข้าขวาแต่จ่าแฮกเกี่ยวไม่ขึ้นครับ โอ้โหตอนนี้แต้มเท่าแล้วนะครับ ตอนนี้พุทธบูชามาแล้วครับโอ้โห ฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งขวานี่เป็นฝั่งพุทธบูชานะครับฝั่งซ้ายเป็นฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ฝั่งขวาจอนะครับ ขออภัยครับ 6 เท่าครับ กระติ๊บน้อยเสิร์ฟเบาๆจากแฮกเปิดยก โอ้โหน้องป๊อกฟาวครับโอ้โห กระโดดเทคตัวตอนลูกลงฟาวครับโอ้โหเป็นแต้มพุทธบูชาแซงเลยครับโอ้โห วันนี้ขึ้นไปเป็น7-6เลยครับโอ้โหจะเปลี่ยนฝั่งไหมครับกระติ๊บน้อยเปลี่ยนฝั่งครับ
โมไนโมไน